ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อวันนี้นะครับ ฝากเงิน 1 ล้านบาทนะครับ กับเงินฝากประจำพิเศษ 8 เดือน อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% นะครับ จะได้ดอกเบี้ยรวมแล้วกี่บาทจากธนาคารไทยเครดิตนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ เงินฝากประจำพิเศษนะครับ 8 เดือนให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 2.2% ต่อปีจากธนาคารทิสโก้นะครับ เพียงฝากขั้นต่ำ 500,000 บาทนะครับ สูงสุดไม่มีกำหนดนะครับ เงื่อนไขหลัก เจ้าของบัญชีต้องเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยเท่านั้นนะครับ
การฝากนะครับจำนวนเงินขั้นต่ำในการฝากเงินนะครับ 500,000 บาท ไม่จำกัดจำนวนเงินฝากสูงสุดนะครับ และการฝากเงินสดหรือเช็คของธนาคารทิสโก้ณสาขาของธนาคารทิสโก้จะยกเว้นค่าธรรมเนียมเรียกเก็บนะครับในการฝากข้ามเขตนั่นเอง การถอนนะครับสามารถถอนได้ที่สาขาของธนาคาร โดยจะต้องถอนเต็มจำนวนของงวดการฝากในแต่ละงวดนะครับการถอนเงินสดตั้งแต่ 1 ล้านบาทขึ้นไปจะต้องแจ้งธนาคารให้ทราบล่วงหน้าอย่างน้อย 1 วันทำการ การฝากเงินต่อเมื่อครบกำหนดนะครับ เมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก และลูกค้าไม่แจ้งความประสงค์ในการถอนเงิน หรือไม่มีคำสั่งอย่างอื่นใด ให้ถือว่าลูกค้าตกลงให้เปลี่ยนเป็นประเภทเงินฝากประจำ 3 เดือน นับตั้งแต่วันที่ครบกำหนดระยะเวลาการฝาก โดยได้รับอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขตามที่ธนาคารประกาศไว้นะครับ เป็นเงินฝากประจำระยะเวลาฝาก 3 เดือน อัตราดอกเบี้ยนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดได้นะ การจ่ายดอกเบี้ยจ่ายเมื่อครบกำหนดระยะเวลาการฝาก การคำนวณดอกเบี้ยคำนวณจากยอดเงินฝากนะครับ จนถึงครบระยะเวลาการฝาก ค่ารักษาบัญชีจะไม่มีนะครับ ข้อควรระวังนะครับ ต้องระวังในเรื่องของการถอนนะ หากถอนก่อนครบกำหนดธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยดังนี้นะครับ กรณีที่มีการถอนเงินฝากก่อนครบกำหนดระยะเวลาการฝากธนาคารจะจ่ายดอกเบี้ยสำหรับระยะการฝากจริงในอัตราดอกเบี้ยนะครับ 0.15% ต่อปีนะครับ การถอนเงินฝากก่อนระยะเวลาการฝาก 3 เดือนนะครับ นับตั้งแต่วันที่เริ่มฝากธนาคารจะไม่จ่ายดอกเบี้ยนะ เว้นแต่เป็นการถอนเงินก่อนครบกำหนดเพื่อเปลี่ยนการฝากเป็นบัตรเงินฝากหรือนำมาใช้เป็นหลักประกันในการกู้เงิน หรือกรณีเปลี่ยนมาใช้ผลิตภัณฑ์อื่นที่กำหนดไว้ของธนาคาร และในกลุ่มของธนาคารทิสโก้นั่นเองนะครับ อันนั้นก็สามารถที่จะทำได้นะ นอกนั้นจะทำไม่ได้ต้องระมัดระวังด้วยนะครับ ในประเด็นนี้นะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของบัญชีเงินฝากประจำนะครับ 11 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2.3% แล้วก็ 8 เดือนให้อัตราดอกเบี้ย 2.2% นะครับ เลือกได้เลย ใครเป็นสายฝากเงินนะครับ ฝากประจำก็ลองดูนะครับ
ก่อนเข้าสู่เนื้อหานะครับ เราต้องรู้วิธีการคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากกันก่อนนะครับ ว่ามีหลักการคำนวณอย่างไรนะครับ มีแบบไหนเราจะได้คำนวณกันได้นะครับ ก่อนอื่นนะวิธีการคำนวณนะครับ เราต้องรู้ก่อนว่าเงินฝากเท่าไหร่ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ วิธีการคำนวณเงินฝากคูณอัตราดอกเบี้ย แล้วก็คูณวงเล็บจำนวนวันที่ฝาก หาร 365 วันนะครับก็เท่ากับอัตราดอกเบี้ยนั่นเองตัวอย่างนะครับฝากเงิน 20,000 บาทนะครับอัตราดอกเบี้ย 0.5% นะครับแล้วก็ฝากจำนวน 1 ปีนะครับวิธีการ 20,000 คูณ 0.5% นะครับแล้วก็คูณวงเล็บนะ1 ปีนะครับเรามาดูว่าปีนี้เท่าไหร่นะครับ365 วันใช่ไหมนะครับก็หาร 365 วันก็เท่ากับ100 บาทนะครับดอกเบี้ยที่คุณจะได้รับคือ100 บาทนะครับนี่คืออัตราดอกเบี้ยที่คุณได้รับไปนั่นเองนะครับนี่คือวิธีการนะเพราะฉะนั้นเวลาเราปรับเปลี่ยนเนี่ยนะครับเราก็จะปรับตัวเงินฝากนะครับปรับอัตราดอกเบี้ยแล้วก็จำนวนวันเพราะบางทีเนี่ยนะครับ อัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคารเนี่ยในแต่ละช่วงไม่เหมือนกันอย่างเช่นอัตราดอกเบี้ยฝากประจำ9เดือน9เดือนเนี่ยมันกี่วันเราก็ต้องไปดูนะครับซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ากี่วันนะครับเราก็ต้องทราบตารางนี้กันก่อนตารางนี้นะครับมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยแค่เฉพาะเดือนกุมภาพันธ์นะครับซึ่ง ทุก4ปีมันจะมี29วันนอกนั้นจะ28วันหมดนะครับนะทุก4ปีมันจะมี29วันวันหนึ่งนะครับเท่ากับ366วันนะครับแต่ ปีส่วนใหญ่จะเป็น365วันนะครับเนี่ยเราจะรู้จำนวนวันของแต่ละเดือนนะครับเนี่ยแล้วก็มาบวกกันนะครับสมมุติฝากตั้งแต่เดือนเมษา1เมษาแล้วก็ไปสิ้นธันวานะครับเราก็ดูว่า1เมษาเนี่ย ช่วงเดือนเมษาจำนวนวันเท่าไหร่นะครับถึงธันวาบวกกันเลยนะครับแล้วก็เอาไปเข้าสูตรนั่นเองนะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากประจำพิเศษ8เดือนนะครับ1ล้านบาทดอกเบี้ย 2.2 จำนวนวันนะครับ8เดือน243วันดอกเบี้ยให้รับ 14,646 บาท58 สตางค์นะครับอัตราดอกเบี้ยหักภาษีจ่าย 15% หักนะครับ 2,196 บาท99 สตางค์นะครับก็เหลือ 12,449 บาท59 สตางค์นั่นเองนะครับ สรุปนะครับเงินต้น1ล้านบาทดอกเบี้ย 12,449 บาท59 สตางค์นะครับเป็น 1,12,449 บาท59 สตางค์รับอัตราดอกเบี้ยนี้ไปเลยนะครับ ก่อนจากการใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน SMS อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่มกุมภาพันธ์ 66 นะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 นะครับ ปิด SMS นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคาร ปิดเว็บไซต์หลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัด 1 บัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียง 1 อุปกรณ์ต่อ 1 ธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคม 2566 นะครับ เพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม SMS อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพ ห้ามคลิก ห้ามกรอกข้อมูล ห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับ ห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลย แล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้ง และให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับ ซึ่งจะเริ่มแล้วมีนาคม 2566 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 2566 ปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมีนาคม 66 ยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์ 66 เสร็จทุกแห่งมิถุนายน 66 มันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลงเรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับอาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับหรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอนเพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ